สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดต Colocasia ของเรานะคะ ที่ปลูกในน้ำกับปลูกในกระถางนะคะ จะมาดูกันค่ะว่าวันนี้เติบโตไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาดูด้วยว่าถ้าปลูกในน้ำกับในกระถางนะคะ แบบไหนให้หน่อให้ไหลไวกว่ากันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูแบบปลูกในน้ำกันก่อนนะคะ ซึ่งปลูกในน้ำของเราจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ จะมีสี่ชนิดนะคะ ที่ปลูกในน้ำเริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ Colocasia ต้นแรกที่เราเอามาปลูกเลยนะคะ นั่นก็คือ Black Magic นั่นเองจ้า ถ้าใครจำได้นะคะ ที่ดูคลิปตอนที่เราปลูก Black Magic ใช่ไหม เราจะมีมาแค่ต้นมันแค่นี้นะคะ เออ มาแค่หน่อแค่นี้เนาะ ไม่มีไม่มีใบมาด้วยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยดูสิ เอามาปลูกนะทุกคน โตไวนะคะ ก็ตีเฉลี่ยสักประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยโตมาประมาณนี้ เฉลี่ยก็คือแตกใบใหม่นะคะ อาทิตย์ละหนึ่งใบเลย อ่า นี่เลยแล้วอันเนี้ย อันเนี้ยใบใหม่เพิ่งเพิ่งจะกลางนะคะ ส่วนต้นนี้เนี่ยก็กำลังมีหลอดเนาะทุกคน อันนี้คือเราปลูกไว้ในน้ำอ่ะทุกคนดู ดูการปลูกในน้ำนะคะ เห็นไหม รากเขาบึมมากทุกคนจะบอกว่ารากเดินดีมากเลยนะคะ เนี่ย อันนี้เต็มไปด้วยรากเขาหมดเลยนะ แผ่สาขาไปเต็มกระถางเลยนะคะ เต็มอ่างเลย นี่เลย แล้วอ่ะทุกคนส่องหาหน่อซิว่ามีหน่อไหม เราจะมาดูกันว่ามีหน่อไหมนะคะอ่ะส่องไปเรื่อยๆนะคะ แท้แดทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือหน่อนะทุกคน เอ้ยเรียกว่าไหล อันนี้คือไหลนะทุกคน นี่คือไหลของ Black Magic จ้าไหลมาแล้วจ้า ปลูกมาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เราได้หนึ่งไหลมาแล้วนะ เนี่ยไหลเพิ่งจะแทงขึ้นมาเลยนะทุกคนสำหรับต้นนี้ อ่ะดูมุมนี้สิ เห็นไหม นี่คือไหลที่เพิ่งแทงขึ้นมาเลยนะทุกคน นี่เลย แสดงว่าต้องแทงขึ้นมาวันนี้แน่ๆเลย เพราะว่าเราดูทุกวันนะคะ ไม่เห็นเลย แล้วก็มาเห็นตอนอัดคลิปนี่แหละ ว่ามีไหลแทงออกมาแล้วจ้า โหโตไวมากๆเลยให้ไหวให้ไหลเร็วมากๆเลยนะคะ ประมาณหนึ่งเดือน อ่ะ อันนี้ต้นนี้มีไหลละ เรามาดูต้นนี้สิ เอ่อ ต้นนี้ยังไม่มีนะทุกคน ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าเขาก็รากดีเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมรากเขาแบบเดินดีมากเลยอะ่ะ เออ โอเคดีมากๆเลยนะคะ อ่ะแล้วมาดูต้นต่อไปสิ อุ๊ย ต้นนี้นะคะก็คือ lemon lime gecko นะคะ เลมอนตัวจี๊ดเลย ตัวนี้เป็นตัวแบบว่า เป็นตัวที่แบบขายดีมากๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราขายดีนะ เรายังไม่มีขายนะคะ ก็คือที่เห็นเขาขายกันนะตัวนี้ขายดีมากๆเลยเนาะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเสน่ห์เขาอยู่ที่ใบค่ะ ใบน่ารักมากเลยนะคะ ตอนที่เราซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวทุกคนมีอยู่สองใบ ก็คือมีใบนี้กับใบเก่า ใบเก่าเราตัดทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่าใบเขาเหี่ยวมากแล้วเนาะ แล้วพอเราเอามาปลูกนะคะ ประมาณหนึ่งเดือนได้มาสามใบจ้า ใบนี้เพิ่งจะกาง กางเมื่อเช้านะคะ อันนี้กางเมื่อเช้า ใบสวยมากเลยนะคะ ก็เฉลี่ยถือว่าโตไวมากๆนะคะ แล้วก็รากเขาก็เยอะด้วยนะ แต่เนี้ยเราเพิ่งเติมน้ำไปอาจจะมองไม่เห็นรากนะทุกคน แต่รากเขาเยอะนะคะ หน่อเราก็ยังไม่เห็นนะคะ หน่อหรือไหลเรายังไม่เห็น ก็คงจะต้องรอต่อไปอีกนิดนึงเนาะให้เขาโตกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ อันนี้คือเลมอนไลม์ กิกโก้นะคะ แล้วก็มาต้นนี้ต้นที่สาม นี่เลยทุกคน ตัวนี้ค่ะ อันนี้อโลฮานะคะ อันนี้คือ Colocasia อโลฮาอันนี้ยังเล็กอยู่เลยนะ ตอนที่เราได้มาคือไม่มีสักใบนะคะ เป็นไม้หน่อมาเหมือนกัน ก็คือตัดใบมาเหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้ปลูกมาได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ได้มาหนึ่งหลอดละ อ่า ขึ้นมาหนึ่งหลอดแล้วนะคะ แต่แบบนี้เราจะปลูกในในดินกาบมะพร้าวสับนะคะ ใบก้ามปูแล้วก็เพอร์ไลท์แล้วก็วางแช่ไว้ในอ่างแบบนี้นะคะ ส่วน Black Magic ต้นนี้ที่มีไหลแล้วอะเราปลูกด้วยดินร่วนนะคะ ผสม ใบก้ามปูเนาะ ผสมปุ๋ยคอกนะคะ นี่เลย ก็จะให้ไหลมาแบบนี้เลย ส่วนต้นนี้นะทุกคน แต่เราแอบเห็นนะ เห็นไหมทุกคน เราแอบเห็นตรงนี้ นี่เห็นไหม เนี่ยเขียวๆเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นอีกหน่อหนึ่งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอโลฮาเนี่ยเราซื้อเป็นไม้ตัดสดมานะคะ ก็คือเขาเป็นหน่อที่แยกมาจากต้นแม่นั่นแหละ ก็คือตัดสดแยกมาจากต้นแม่เลยเนาะ แล้วเราก็มาปลูกไว้ ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นหน่อใหม่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเอง นะ แต่เราแช่แบบว่าแช่น้ำไว้นะคะ แช่ไว้ในอ่างเดียวกับ Black Magic อ่า ถือว่าโตดีมากๆเลย แล้วก็มานี่ อันนี้เป็น Colocasia อีกหนึ่งต้นของเรานะคะ อันนี้คือ black coral นะทุกคน black coral สวยมากๆเลย black coral นะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือใบของเขาจะมีความดำเงานะคะ ถ้าตอนเล็กๆอ่ะอาจจะเป็นสีด้านๆแบบนี้ แต่ถ้าเขาโตขึ้นใบใหญ่เต็มฟอร์มนะทุกคนเขาจะมีความมันวาวมากๆเลยนะคะ มีเสน่ห์มากๆเลย แล้ว black coral เนี่ย ความแตกต่างของเขานะคะ ในตระกูล black เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือใบของเขานะคะ ถ้าได้ดำแล้วจะไม่กลับไปเขียว อ่าก็คือต่อให้ปลูกในร่มนะคะ หรือว่าปลูกกลางแจ้งเนี่ยใบยังไงใบเขาก็จะดำค่ะ ซึ่งมันจะต่างจากพวก Black Magic นะคะ ถ้า Black Magic เนี่ย ถ้าสมมุติว่าไปปลูกในร่มอ่ะ ใบเขาจะเขียวใช่ไหม ต้องออกแดดถึงจะดำ แต่ว่า black coral เนี่ย ก็คือไม่ว่าจะปลูกในร่มหรือในแดดใบยังไงเขาก็ต้องดำไม่กลับไปเขียว แล้วมันก็จะมีความเงาสวยงามมากๆเลย นี่ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะเขามีหลอดใหม่แล้ว อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์นะทุกคน ประมาณสองอาทิตย์นะคะ คือตอนที่มามีอยู่สองใบ ตอนที่มาคือสองใบนี้ นี่ มีสองใบนี้นะคะ เนี่ยตอนที่มาคือสองใบเล็กนี้ แล้วพอมาปลูกนะคะ ก็ออกมาหนึ่งใบ นะคะ แล้วก็ใบนี้ อันนี้คือใบล่าสุด แล้วก็นี่เลยหลอดใหม่ล่าสุดนี่ค่ะกำลังออกมาเลย เนี่ยค่ะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือลำต้นทุกคน จะเป็นสีเข้มมากๆนะคะ เป็นสีแบบม่วงอมดำอ่ะ คือสวยมากๆเลย เป็นม่วงอมดำเลยนะคะ หลอดใหม่ถึงแม้ว่าใบใหม่จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเขา โตขึ้นมาปุ๊บ กลางปุ๊บนะคะ เขาก็จะดำขึ้นเรื่อยๆ ดำเรื่อยๆ อ่า แล้วถ้าฟอร์มใหญ่กว่านี้ใบเขาจะดำเงาสวยมากเลยค่ะ มาดูรากนะทุกคน รากเขาโอเคนะ เห็นไหมคะ อันเนี้ย black coral ของเราอ่ะจะปลูกในดินเลนนะคะ ดินเลนหรือดินเหนียวนั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งจะต่างจาก Black Magic กับ lemon lime นะคะ อันนั้นนะปลูกในดินร่วนนะคะ แต่ว่าเจ้า coral ของเราเนี่ยจะปลูกในดินดินเหนียวเลยดินเลนนะคะ ทุกคน ปลูกเหมือนดินบัวนะคะ เราก็ทดลองหลาย ๆ แบบเนาะ แล้วก็ปลูกในอ่างน้ำแบบนี้ค่ะ รากเขาก็แบบพุ่งพล่านดีมากเลยนะ เนี่ย พุ่งพล่านดีมากเลย นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูต้นต่อไปนะคะ ซึ่งต้นต่อไปของเราเนี่ยจะเป็น Colocasia nancy นั่นเองค่ะทุกคน นี่เลย ในตระกูล Colocasia ของเรานะคะแนนซี่เนี่ยจะเป็นต้นที่แบบว่าโตกว่าพวกเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ได้มาเนี่ยเราได้มาค่อนข้างเป็นต้นที่สมบูรณ์นะคะ ต้นที่มีขนาดหน่อยเนาะ แล้วก็คนขายเนี่ยส่งมาแบบส่งมาทั้งใบเลยนะคะ ไม่ไม่ตัดใบนะ นี่เลยทุกคน ตอนส่งมาเนี่ยมีใบนี้นะคะ มีใบนี้กับกับอีกใบหนึ่งใบเก่าสุดนะคะ ซึ่งเราตัดทิ้งไปแล้วเพราะว่ามันเหี่ยวเนาะ อันเนี้ย พอหลังจากนั้นปลูกมาได้สักประมาณ สามอาทิตย์ละกันเนาะ ปลูกมาได้สักประมาณสามอาทิตย์นะทุกคน เขาแตกใบนี้มา นี่เห็นไหมคะ ว่าใบเขาจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าใบก่อนหน้า อ่า แล้วพอผ่านมานะคะ อาทิตย์ที่แล้วเขาก็แตกใบนี้มาค่ะ ซึ่งใบนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งแนนซี่เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงกลางกระดูกตรงนี้ ถ้าเขาโตโตเต็มฟอร์มนะ เขาจะมีความเป็นสีขาว อ่า ความเป็นสีขาวนะคะ เหมือนกับว่าคล้ายๆคล้ายๆกับ white lava แต่ว่า แต่ว่าเขาจะเป็นสีขาวแล้วก็มีขนาดความความแฉกเนี่ยเล็กกว่า white lava นะคะ แต่ก็สวยงามเหมือนกัน ที่สำคัญทุกคนมันว้าวมาก เพราะว่าแนนซี่เนี่ยเราปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ กระถางที่ ก้นมีรูก็คือน้ำระบายได้นั่นเองนะทุกคน แล้วเราก็ปลูกในดินร่วนค่ะ ดินร่วน ซึ่งขอบอกว่ากระถางนี้นะ เป็นกระถางเก่าด้วย เป็นกระถางเก่าที่เมื่อก่อนเนี้ยเคยปลูกต้นอะไรก็ไม่รู้แหละ แล้วมันก็ตายไป แล้วทีนี้พวกมะเขือ พวกหญ้า พวกอะไรมันก็ขึ้นใช่ไหม ทีนี้เรามาถอนหญ้าออกถอนมะเขือออก เราเห็นว่าเฮ้ยดินมันดำดีมาก ดินมันร่วนดีมากเลย เราก็เลยจัดการเอาแนนซี่ลงปลูกเลยค่ะ แนนซี่ลงปลูกเลยโดยที่ไม่ได้ผสมดินใหม่เลยนะคะ แล้วก็ใช้สตาร์เกิลจีเนี่ยลองก้นลองก้นลองก้นหลุมก่อนนะคะ เพื่อกันหนอนกันแมลงกันเพลี้ยอะไรพวกนี้เนาะ แล้วทีนี้พอปลูกแนนซี่ไปสามอาทิตย์ผลที่ออกมาค่ะทุกคน เห็นไหม นี่เลยค่ะ คือว้าวมากอลังการ คือเขามีไหลออกมาสองไหลคู่เลยนะทุกคน แล้วไหลแบบค่อนข้างอวบมากอะ่ะ เนี่ยไหลที่หนึ่งไหลที่สองนะคะ ตอนแรกเห็นแค่สองไหลเนี่ยเราโคตรว้าวแล้วนะทุกคน เรามาเจอนี่อีกค่ะ เห็นไหม นี่นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นหน่อหรือเป็นไหล ต้องมาลุ้นตอนที่เขาโตมาอีกนิดนึงนะทุกคน ไอ้นี้ยังไม่เท่าไหร่ว้าวแล้ว มาเจอตรงนี้อีกทุกคน นี่เลย อันนี้อีก คือดีงามมากค่ะ ประทับใจกับแนนซี่มากๆเลยนะคะ แล้วลำต้นเขาก็เนี่ยดูดิ อวบดีมากเลยอะ และตอนนี้นะคะนี่ นี่ค่ะ โอ้หลอดใหม่มาแล้วจ้า นี่นะคะ หลอดใหม่มาแล้วจ้า คือเรียกได้ว่าโตไวมากๆ ซึ่งถามว่าตอนมาเหรอ ต้นเขาใหญ่ไหม ต้นเขาก็ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเรามาปลูกในดินร่วนนะคะ ดินร่วนดินสีดำแล้วก็ปลูกในกระถางที่มีรูระบาย โดยไม่ได้แช่น้ำแบบนี้แต่เรารดน้ำทุกวันนะคะ บวกกับได้น้ำฝนด้วยเนี่ยทำให้เขาโตไวกว่าเพื่อนๆมากๆเลยค่ะทุกคน โตไวมากเลยอะ่ะ แล้วก็ให้ไหลไวด้วยค่ะ เนี่ยให้ไหลไวด้วย รวมๆแล้วนะคะ ถ้าถ้าสมมตินับเป็นไหลนะ เพราะเราไม่รู้อีกสองหน่อนี้คือหน่อหรือว่าไหลนะคะ รวมๆแล้วได้ประมาณสี่ไหลเลย สี่ไหลเลยนะคะ ทุกคน คือดีงามนะคะปลาบปลื้มมากๆเลย ทั้งๆที่เขาอะยังโตไม่ค่อยเต็มฟอร์มเท่าไหร่นะคะ ฟอร์มยังเป็นฟอร์มเล็กๆอยู่เลย แล้วก็ใบเนี่ย ยังไม่ได้ออกฟอร์มที่จัดจ้านด้วยนะคะ คือยังไม่มี ตรงเนี้ยยังไม่มียังไม่ยังไม่มีสีกัดออกมาเลยอะ่ะเขาสามารถให้ไหลได้ คือเป็นที่น่าพอใจแล้วอะค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือการอัปเดต Colocasia ของเรานะคะ ทุกคนที่เราได้ทำการปลูกแล้วนะคะ ทั้งแบบในน้ำแล้วก็ปลูกในกระถางดินธรรมดาแบบนี้นะคะ ก็สรุปได้ว่า เราไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าต้นพันธุ์ด้วยหรือว่าอะไรนะคะ เรารู้สึกว่าการปลูกในกระถางในดินที่สมบูรณ์แบบนี้มันให้ไหลไวมาก แล้วก็ใบมีขนาดที่ใหญ่มาก ใบคือใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเขาก็ลำต้นมีความสมบูรณ์ ไหลเขามีความสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับพวก Black Magic แล้วก็เลมอนไลม์กิโก้ที่เราปลูกในน้ำนะทุกคน เราสังเกตเห็นว่าต้นเขายังเล็กอยู่เลยนะ แต่ว่า ทฤษฎีที่หลายๆท่านนะคะ บอกว่าปลูกในน้ำจะให้หน่อให้ไหลไวนะ แต่ว่าต้นจะเล็กกับปลูกในดินนะคะ จะได้ต้นขนาดใหญ่ ใบใหญ่เนาะ แต่ว่าเราคิดว่าไม่ว่าจะปลูกในน้ำหรือว่าปลูกในดินนะคะ ถ้าเป็นต้นพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์ เราคิดว่ายังไงมันก็ให้หน่อให้ไหลนะคะ ในอัตราที่ใกล้เคียงกัน เพราะว่าตอนนี้ปลูกในน้ำเนี่ย Black Magic ของเราก็ให้ไหลแล้วเช่นเดียวกัน อืม โอเค ก็เอาเป็นว่านะคะ ไม่ว่าจะปลูกในน้ำหรือปลูกในดินนะคะ ขอให้ทั้งในน้ำและในดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีอาหารเพียงพอให้กับ Colocasia และที่สำคัญ Colocasia ที่เลือกมาปลูกนั้น ควรจะเลือกแม่พันธุ์ที่ก็คือเลือกต้นที่ค่อนข้างมีความสมบูรณ์นะคะ เวลาเอามาปลูกก็จะได้ผลผลิตหรือว่าผลตอบแทนที่ไวยิ่งขึ้นค่ะ